สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับ วันนี้ CPU same same คือเหมือนกัน ก็คือ CPU ตัวนี้ i3 12100F การ์ดจอวันนี้จะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง คือฝั่งแรกเนี่ยเป็นฝั่งเขียว คือ RTX 4060 นะครับ ค่ายแดงที่หลายคนสงสัยว่ามันชนได้คืออะไรนี่ RX 7600 จะเป็นตัวชนของค่ายแดง วันนี้คือแดงเจอเขียว ที่เหลือเนี่ยส่วนประกอบทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดที่เป็นตัว H610 เหมือนเคย แรม 16 กิกเหมือนเคย นี่แรม 16 กิก DDR4 คือราคาเนี้ย แล้วก็ power supply เนี่ยจะเป็น 600 วัตต์ 80 พัทไว้จาก MSI MAG A600DN และ storage ตรงนี้ 256 กิกที่ทุกคนนั้นสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้นั่นเอง ผลต่าง 800 บาทถ้าคุณประกอบ i3 12 100F เนี่ยนะครับ
กึบ
กับ 4060 เนี่ย
กับ
ราคาเนี่ยนะ เหลือเพียง
โอ้โห
โอ้โหโคตรถูกเลย 17,790 แต่ว่าถ้ามันยังไม่หนำใจนะ
อ่า
คุณอัปเกรดเป็น i5 ซะ
ครับ
18,790 เพิ่มพันเดียวแต่ว่าถ้าคุณเลือก
พันเดียว
7,600 จะอยู่ที่ 16,990 ด้านซ้ายมือของผมเนี่ย
ครับผม
นี่คือ 4060 ด้านขวาคือ
7,600ครับ
7,600 ดังนั้นเกมแรกครับ Stalker 2 ครับ
ครับผม
Medium
Full HD Medium
โอเคของพี่เป็น DL Balance Frame Gen ของคุณคิวเป็น
FSR Balance Frame Gen
มีสิทธิ์ที่ FSR Frame จะสูงกว่านะใกล้เคียงกันหรือเปล่าครับคุณคิวฮะโอ้ยด่านเดียวกันฮะ
โอ้
โอ้โห
โหย
โอเค เฟรมใคร gen ใคร gen มันครับ คิวมีรู้สึกมี input lag ภาพเละภาพอะไรไหมโอ้ถ้าไปดูขนาดนั้นไม่ต้องหาเราจะเป็นดมยงดมยาขนาดนั้นนะภาพปกตินั่นแหละไอ้บ้า
ถ้าเล่นเกมอ่ะเล่นไปเถอะ
อันเนี้ยเรารู้ละว่า FSR Frame Gen มันสูงกว่าแต่
ครับ
point คืออะไรรู้ป่ะคิว
อะไรครับ
ดิบยืนด้วยตัวเองอ่ะ อันเนี้ยคือพ่อแม่ไม่ส่งแล้วอ่ะเอาง่ายๆนะ
ครับผม off เรียบร้อย
apply ดิบยังไงครับคุณคิว ดิบยากเหลือเกินดิบเลือกไม่ได้เหลือเกิน
ยากเหลือเกิน
คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่
เออ
ไม่ อันนี้กูเลือกได้ละไอ้เหี้ย
อะไรฮะ
เขียวชนะสี่เวน
<laughs> อันนู้นนี่เนาะ
ชนะอยู่ครับไม่กี่เฟรมฮะ แต่ว่าก็สูสีมากนะคุณคิวนะ
ครับผม
อันนี้คือ Black Myth Wukong เหมือนกันทั้งคู่
ครับ
เปิด frame ทั้งคู่เปิด
ครับ
ray medium ทั้งคู่
อืม
เพราะว่า ray ใน Black Myth Wukong นี่มีผลนะภาพสวยขึ้นเยอะและปรับภาพเป็นกลางครับ
เยอะ ครับผม
ถ้าเคยดูแล้วก็น่าจะรู้อยู่ว่า
อะไร
ray ของ AMD เนี่ย อย่าไปหาเปิด test ปิด ray ดีกว่าเว้ย
ปิดเลครับ
แบบนี้มัน
เหมือนเอาเขามาฆ่า
เหมือนเอาเข้ามาฆ่าชัดๆอะ
<laughs>
60 เฟรม
มันได้ขนาดนี้ก็เกินไปอยู่นะครับ
เดี๋ยวพี่ปิด ray รอแล้วกันถ้าอย่างนั้น ปรับภาพเหมือนเดิมนะ
ใจเย็น
11 เฟรม
11เฟรม
เโอเค มาต่อให้แดงปิด ray อะถามว่าโดนไม่โดนอยู่ดีแต่ว่าถูกกับ800ไง
โดนอยู่ดี ใช่ครับ
ก็พูดตรงๆ อันนี้น่าจะชนะคะแนนแต่เมื่อกี้คือน็อกแต่เดี๋ยวยกแรกเอ้ยกี่เฟรมปะ110กับ 106 เฟรม
ครับผม น็อก สี่ สี่เฟรมครับต่างกัน
กราฟิก ultra ครับคุณคิวครับเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับครับผม
อุ้ย ขนาดดิบนะ
ครับ
โดนเขียวก่อนเลย อันนี้คือยังไม่ frame gen ยังไม่ทำงานเลยนะ
อ่ะเสร็จแล้วครับ102กับ95
โอ้ยต่างครับ
แพ้ไป
อันนี้คือในมุมของไอ้นี่นะ
พลังดิบ
อันนี้ผมขอเปิด frame gen นะ frame gen balance แต่ว่าแดงไม่มี อันเนี้ยถ้าเปิด frame gen เนี่ยยิ่งฉีก 160 เฟรมไง
เกมใช่ไหม กับ100 เฟรม
แรงกัน 2เท่านะ อันนี้ฮะ
ใช่
โอ้โห150กับ95 คุณคิว
ก็เท่าเดิมเลยFSR ไม่ช่วยเลยเลยครับ
ไม่ช่วย150กับ95ชนะฮะ
อ่า
Valorant ครับ Full HD เหรอ ไม่ต่างนะพี่ว่าจำไม่ได้ ถ้าจำได้ตอนนั้นนะไอ้ยา
วาโลวะ
อุ้ย อะไรแรงกว่า
พอกันเลย
พอครับวาโล CPU i3 แต่ i3 ดีมากนะ300กว่าเฟรมอะตรงเนี้ยเอ้ยดีทั้งคู่นะ
ใช่ ครับผม
16,000 17,000นี่เลือกได้เลยนะเท่ากันนะเท่ากัน
150 เท่ากันไม่ต่าง
วาโลไม่ต่างยังไงครับ PUBG ครับอุ้ยนึงขอลงเอ้ยนี่ CPU ประมวลผลเสร็จแล้วเท่าไหร่วะคิวโอ้โห AMD ชนะเว้ยเฮ้ย
200กับ170
ขอลอง 2K ไหม 2K พี่ว่าพี่ชนะไปลอง 2K กันแต่ว่าถ้าเป็น 2K เนี่ยเขียวกลับมาชนะเยอะมาก
ชนะขาดเลย
160 กว่ากับ120 กว่านะครับโอ้ยเยอะครับ Full HD Texture Ultra Tele เป็น High อันนี้ขอพลังดิบได้ไหมจบไปเลยแล้วกันพลังดิบแดงกับมีโอกาสชนะนะ Red Dead Full HD Texture Ultra Tele เป็น
เรเด
High พลังดิบหมดเลย
ครับผม
เฮ้ยเขียวชนะ
เมื่อกี้แดงยังชนะอยู่เลย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราดู result แล้วกัน
ครับผม
ถ้าพลังดิบอย่างเดียวก็สูสีแต่ถ้ามี
ครับผม
DLSS Frame Gen รู้เรื่องถ้าการใช้กับ Daily อ่ะเช่นการเปิดปิดเคยสวิตช์โปรแกรมไหมสวิตช์ไปสวิตช์มาไวๆอ่ะอันนี้ช้าใช้
ครับ
CPU แรงๆจะเห็นผลกว่า
ปึ๊บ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 นะช้านะฮะ
ตรงนั้นใช่ครับแดงชนะว่ะ RD2 105
อันนี้111
โอ้ชนะครับ setting เป็นยังไงอ่ะ
ครับผม
Full HD on X2 ทุกอย่าง very high ครับเฟรมมันมาพอกันเหรอวะแต่ว่าแดงวิ่งเยอะกว่านะ55 45นะ
อ่า
เฮ้ยเฟรมเขียวเยอะกว่าอะไรแหละเบิร์รถมาเหมือนกับว่าโอ้โหไอ้นี่มันดูเหมือนเบียดเบียดยังไม่ค่อยต่างแล้วคุณคิวเอาลอง 2K ดิต่างป่ะผมให้เขียวดีกว่านิดๆนะ
ครับผมโอเคแล้ว
ไปสิโอ้ยเฮียยกเฮียเฮีย
โอ้
ท่อลั่นเหรอไอ้สัสท่อลั่นเหรอไม่จะ 2K อ่ะคิวเขียวยังคงแรงกว่า
ครับ โอเคครับ
ภาพนี้คือ 2K เล่นได้ทั้งคู่นะ
Full HD ทั้งคู่
Extreme
Extreme ครับ
อ่ะ RDR Balance Frame Gen ทั้งคู่เอาไปเลยไหม
ของผมเป็น FSR 3 Frame Gen
ต้องยอมรับว่า FSR 3 เขามาแรงจริงๆแต่อะไรรู้ไหมคุณภาพภาพอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่
อูแพ้ นะครับ
173 ครับ
134ครับของพี่เปิด
ของผม
Full HD DL Balance Frame Gen
ของผมก็จะเป็น FSR Balance Frame Gen นะครับ
เอาวัดกันไปเลยนะ FSR กราฟิกเป็น
FSR ครับ
very high
ครับผม
อุ้ยก็ยอมรับว่า FSR เฟรมเยอะแต่
ครับ
Quality อีกเรื่องหนึ่งนะคือข้อดีของเขียวลืมบอกไปว่าเขียวเนี่ยใช้ได้ทั้ง DLSS แล้วก็ FSR แดงเนี่ยใช้ได้แค่ FSR อย่างเดียวนะครับประมาณนี้โอเคนี่คือ
ครับผม
Ghost ครับอะไรดี Space Marine 2
ของพี่เปา DL Balance นะครับของผม SR Balance
เออชนตรงปรับอะไรอ่ะ
ปรับให้
ว่าเดี๋ยวการ์ดจอคุณวิ่งเยอะจังคุณคิวอันนี้การ์ดจอลากไม่มาว่ะ
โอเคอันนี้ 80% ต้องลงไปข้างล่าง
ของผม 50% เฮ้ย
ครับ
frame rate กลับมาสูสีกันคิวภาพสวยกว่าคิดเองไม่คิดเองครับเพราะว่า DLSS ประสิทธิภาพมากกว่า FSR
ใช่เหลือเราบ้านครับ
Full HD
Full HD
FSR 3 Frame Gen
ครับผมถูกแล้วกราฟิก high
นะครับกราฟิกเป็น High อันนี้ดูเหมือนว่า CPU ไม่ไหวทั้งคู่นะคือยกตัวอย่างอย่างนี้ก่อนคุณคิว
ครับ
ถ้าเกมไหนอ่ะถ้าเป็นกิน SPEC อ่ะ
ครับ
คุณต้องทำใจนะว่า i3 มัน run ไม่ไหวนะ
เนี่ย
แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็โอเคแล้วแต่เฟรมมันสูงอยู่แล้วไงเห็นปะเนี่ย150
โอ้ลอยนะ
140เนี่ยต่อไป Spider-Man Miles Morales ครับพอผมเปิด DL Balance Frame Gen ค่าแดงเป็น FSR 3 Balance Frame Gen ก็อย่าง very high หมด FSR จะมีความมัวอยู่อย่าใช้คำว่าวุ้นเลยใช้ว่ามัวดีกว่า
ใช่ เนี่ยเวลาเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
ชัดเจนนะครับ
CPU run สูงทั้งคู่ run เกินไปทั้งคู่การ์ดจอวิ่งไม่เต็มทั้งคู่ ผมไม่อยากเรียกว่าคอขวดเลย มันเรียกว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพของมันดีกว่า Setting ครับ Full HD
ครับผม
DL Balance Frame Gen High
ของผมเป็น FSR Balance Frame Gen
เปิด Path Tracing ไหม
เปิดครับนะ
ปรับสุดเหมือนเดิม
เราสมเหมือนเดิม
อาจจะรอบันเป็นมาก่อน เห็นปะ
โอ้
โดนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีปิด
โดน
ray ให้ 78 เฟรม โอเคปิด ray
อันนี้ก็ 42 นะ 42 นะครับ
อันนี้ปิด ray ทั้งคู่ครับ
ปิดเลยแล้ว
ปิด ray ยังเปิด frame gen อยู่ครับ เฟรมพุ่งทั้งคู่แต่ผมมองว่า 4060 มันสมกับการ์ดจอเบอร์หนึ่งอยู่แล้วอะเอาพูดตรงนี้ดีกว่าฮะ เท่าไหร่อะ155 ของพี่ 155
อันนี้181 นะครับ
โอเคสูงกว่ายอมไปก็บอ
ก็ว่าอย่างเนี้ย
อันนี้แบบดิบชนดิบเลยไหม
ดิบเลยฮะโอเคครับ
เพราะว่าเกมมันไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นไหมอ่ะ ultra 90ก็โอ้ยชนะ
โอเค
เจอแพ้ครับ อันนี้คือชัดเจนเลยนะโอ้ยคิวได้ไฟว่ะ เฮ้ย คุณดูคุณเล่น FiveM อยู่ ดีกว่าเดิมเยอะฮะอันนี้โอเคการ์ดจอเลย
70
400 นี่
ปึ๊บ 7,600 ครับ
ชัดเจนนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ Black Myth Wukong ครับ Full HD Medium Ray Medium พลังดิบครับ 60 เฟรม
อันนี้เล่นไม่ได้นะ11 เฟรมนะครับ
เล่นไม่ได้ครับ ถ้าไม่เปิด ray ครับ 110 เฟรมกับ
106 เฟรมครับ
Forza 5ครับ
Full HD Extreme พลังดิบก่อน
95 ครับ
กับ102ครับผม
เหมือน 76จะแรงกว่า แต่ถ้าจะให้ 400 เปิด frame gen ครับรู้เรื่องเลย
ครับ
154
ผมว่าอันนี้สลับนะจริงๆนะอันนี้ต้องอันนี้95ต้องฝั่งนี้นะครับ
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นอันนี้เป็น102แล้วกัน เดี๋ยวแก้เอา
อันนี้ 102นะอันนี้ 95
โอเค Cyberpunk 2077 ครับ ปรับสุดครับ เปิด Path Tracing ครับ เปิด DL Frame Gen คือเปิดเต็มที่ เขียวได้ 78 คือยังไหวอยู่
อันนี้42นะครับ
แต่แดงไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าปิด
ใช่
ray ขึ้นมาครับ โดยที่เขียวเนี่ยเปิด DLSS 3 Frame Gen เนี่ย
ครับ
นะครับ
155 แต่อันเนี้ยเปิด
155
FSR 3 frame gen ไง181
181 Valo
250
พอๆกัน RD2 76เยอะกว่า
ครับผม ครับ
111 กับ
105ครับผม
ลาบ้านผมมองว่าเขียวแรงกว่านะ
โอเคครับผม
ถ้าเปิด AR 3 Frame Gen เนี่ยเขียวแรงกว่า
140 175 กับ130
ใช่
160ครับ
ถ้าเป็นพลังดิบก็ 70 95 PUBG ถ้าเป็น
70 90
Full HD เนี่ยพอๆกันใช่ไหมคิว
150 195กับ 210 พอๆเลย
พอๆกัน นะครับ แต่ถ้าเป็น 2K เนี่ย โอ้โห เขียวแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด Off ครับ ในโหมด Benchmark ครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็น
มาเหมือนเดิม
Full HD แต่ว่าต้องบอกเลยว่าCall Off เนี่ย เขียวต้องเปิด DL Frame Gen
แดงก็เปิด FSR 3 frame gen แดงก็จะเยอะ173เฟรมครับ
โอเค 134 ครับ
นะอัพได้นะ
FiveM ครับ Very High ครับ
Full HD ก่อน
เขียวแรงกว่า
80 110 อันนี้70
โอเค
105
2K
80 100
พอๆกัน
เท่าเลย
แต่ 4K เขียวแรงกว่า โอเคก็ลองดูแล้วกันดีๆทั้งคู่ก็วอ
70 80 จิโอครับผม Full HD Ultra ครับพลังดิบ
พลังดิบนะ 80 110 ครับดีกว่า
70 105
Spider-Man Miles Morales Full HD Very High Ray Very High เขียวเปิด DL Balance Frame Gen
แดงเปิด FSR 3 frame gen
เขียวสูงกว่า 90 120
อันนี้70 125ครับ
Space Marine 2 Full HD ปรับ High
upscale เท่านั้น
Upscale เท่านั้น DL Balance FSR Balance
ครับผม
กลับกันว่า FSR Balance ทำได้ดีกว่าคือ 60 80 กับ
60 80
55 70 Ghost of Tsushima ครับ Full HD Very High DL Balance Frame Gen
คือ กับ FSR Balance Frame Gen
ไม่แปลกใจที่
อันนี้จะเยอะ
จะเยอะกว่า เพราะว่าใช้ FSR
ครับ
แต่คุณภาพหรือว่าคุณภาพอีกเรื่องหนึ่ง Stalker 2ครับ Full HD ปรับกลางพอนะครับ
อ่า
พลังดิบก่อนเลย เขียวทำได้ดีกว่าครับ 50 70 กับ
กับ4565โอเค
แต่ถ้าสมมติว่าให้เปิดเขียวเปิดเดียว balance frame gen
แดงก็เปิด FSR balance frame gen
เยอะกว่าแต่คุณภาพอีกเรื่องหนึ่งนะ
120 150
ประมาณนี้
ครับ
กูว่านะคิว
อะไรฮะ
ที่จริงแล้วอ่ะ มันไม่ได้วัดค่าพลังการ์ดจอหรอก
มันค่าอะไรครับ
มันวัดค่าพลังคน test
เออใช่
ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ